สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆชาวดราก้อนบอลเลเจนด์ทุกๆคนอยู่กับผม Mr.Legends วันนี้ผมจะมาเล่นทีม GT กันนะครับผมเป็น GT 2021 นะครับเป็นตัวละคร ของแท็ก GT ที่เพิ่งออกกันมาในปีนี้เลยนะครับ ผมจะใช้ตัวละครแท็ก GT เป็นปี 2021 หมดเลยนะครับยกเว้นเจ้าเบจิต้าเซนไคสีเหลืองนะครับเอามา buff ให้กับทีมนะครับผม ที่ผมจะเล่นทีม GT นะครับก็เพราะว่าผมไปเปิดได้อูบุและ โกคูซูเปอร์ไซยา3ภาค GT นะครับ เพราะเจ้าสองตัวนี้ผมไม่เคยเปิดได้เลยนะครับและก็ไปเปิดตู้ใหม่นี่แหละครับ เกลือจนได้อูบุมาดาวเกือบตันเลยนะครับผมและก็โกคูซูเปอร์ไซยา3มา4ดาวนะครับ ก็ ไม่ออกตัวใหม่เลยนะครับก็เอาตัวเก่าที่เราไม่เคยได้มาลง PVP กันเนี่ยแหละครับผมจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ตอนแรกเราเจอเป็นทีมก๊อตคินะครับก๊อตคิแต่มีโกจิต้าโฟด้วยนะครับ เขาอยากเล่นก็ตามใจเขานะครับเราจัด3ตัวบนไปเลยนะครับผม เปิดเกมมาครับม่วงเจอม่วงนะครับยังไงครับ บาสชนกันไปครับบาสไปอีกยังไง เขาเปลี่ยนเบจิต้าบิยอนบูมากดการ์ดเขียวนะครับ ยังไงออกผิดจังหวะกันไปเราได้เปิดประเด็นไปครับ เปลี่ยนโกจิต้าโฟมาเลยครับ การ์ดฟ้าไปครับยังไงรอจังหวะการ์ดฟ้าบึ้มไปที่โอ้โห2ใบหมดหลอดไปเลยนะครับเบจิต้าบิยอนบูยังไงครับเราแพ้ทางนะครับรอจังหวะอ้าวนิ่งนิ่งอย่างนี้ กดการ์ดเขียวไปเลยครับกัน cover change ไว้ก่อนนะครับและยกเลิก cover change ไปด้วยทำลายการ์ดบนมือไปอีกนะครับ ฉันจะโกงนะครับการ์ดเขียวโกจิต้าโฟครับ ยังไงครับเป็นอุบูมาหลบกดการ์ดเขียวเบ่งพลังกระเด็นออกไปครับสไตล์ไปเลยครับจะโดน cover change หรือเปล่าครับ ไม่โดนนะครับ เอาบาสไปโดนแล้วนะครับผม ยังไงครับเปลี่ยนตัวลงมาหลบทันรอจังหวะโอ้โหเขาใส่ combo เรามาเลยนะครับ ยังไงก็เปลี่ยนโกจิต้าโฟลงมา cover change เหมือนกันนะครับ ยังไงครับของเราเลือดเยอะกว่านะครับยังไงเราดาวเยอะกว่าครับเลือดเลยเยอะกว่าแต่เราพลาดครับ ตัวเขาเปิดประเด็นไปแล้วนะครับโอ้โหกดเมนมาเลยและจะรีบนะเนี่ย ยังไงครับยังไง โอ้โหมีสิทธิ์ตายนะครับไม่ได้เอาอูบุมารับไปก่อนนะครับอูบุก็ไม่น่าตายนะครับแต่ถ้าตายนี่ไม่คืนชีพเลยนะครับผม เรียบร้อยครับยังไง อ้าวไม่หลบนะครับ ใส่ไปเลยครับ ตีไม่ค่อยจะเข้าครับต้องเอาชนะทางลงมาโอ้โหยังตีไม่ค่อยเข้าครับ โกจิต้านี่ถึกอยู่เหมือนกันนะครับแถมมียกเลิกแพ้ทางด้วยนะครับ ยังไงไม่ตายสักทีครับกดไลท์ซิ่งรัดไปเลยแล้วกันครับ ตายยากตายเย็นครับ จะเดาการเราถูกหรือเปล่าครับ เรียบร้อยไปครับเป็นศพไปครับไม่ไลท์ซิ่งรัดก็ไม่ตายสักทีนะครับ มาครับเราเหลือ3ตัวแน่นๆเลยครับยังไงหลบได้ครับเปลี่ยนตัวลงมากดเมนมาจังหวะยึกยักอย่างนี้กด ultimate ใส่ไปเลยครับผมเรียบร้อยครับอย่างนี้ปิด Legendary Finish แน่นอนครับ อ้าวกดออกไปเลยนะครับผม บิ๊กแบงค์คเมคเมห้าครับ หล่อเท่จริงๆครับผม มาต่อกันครับตอนนี้เราเจอเป็นทีมซุปเปอร์ไซย่าครับซุปเปอร์ไซย่าแต่ก็มีซุปเปอร์ไซย่าทีมมา1ตัวนะครับ โอ้โหดาวแน่นๆเลยนะครับ เราโกจิต้าลงก่อนเลยครับตามด้วยอุบุนะครับ
ว้าว
เปิดเกมมาเราชนะทางครับยังไงหลอดจังหวะนี้นึงกัดฟ้าไปโอ้โหครึ่งหลอดครับโอ้โหพลาดกดกัดเขียวเฉยเลยครับ อะไรครับนี่มือลนหรือเปล่าครับ โดนแล้วโดนแล้ว รับ damage ไปก่อนนะครับ เปลี่ยนโกคูซุปเปอร์ไซย่า3ลงมาครับ ยังไงครับ นิ่งนิ่งเขาก็นิ่งเราก็นิ่งครับจะกดการ์ดฟ้าเขาก็นิ่งอ้าวเราหลบได้ครับ perfect เลยครับใส่ไปเลยครับผมชนะทางด้วยครับ special move ไปเลยครับกัน cover change นั่นไงครับผมโอ้โหไม่เข้าเลยครับเปลี่ยนอุบูมาครับกดการ์ดเขียวโอ้โหจะกดการ์ดเขียวไม่ทันนะครับโดน trap มาก่อนนะครับผมหลบได้ยังไงจังหวะยึกยักกดการ์ดเขียวไปครับทำลายการ์ดบนมือไปเลยนะครับผม ใส่ไปเลยครับ ต่อยแบบรัวๆครับ ยังไงครับยังไง จะหมดหลอดแล้วครับ กด main มาเลยแล้วกันครับ ใส่ ultimate ไปเลยครับไม่เปลี่ยนตัวน่าจะตายครับโอ้โหดันเปลี่ยนตัวนะครับ เป็นไงครับรอดหรือเปล่าครับโอ้โหเหลือ300,000นะครับแรงนะครับแรง ยังไงครับบาสไปโดนหลบได้ยังไงยังไงโอ้โหโดนเปลี่ยนตัวหลบอีกทีนึงครับหลบซ้ำหลบซ้อนนะครับ ยังไงโอ้โหใส่มาแล้วใส่มาแล้ว ตายได้เนี่ยโอ้โหแรงครับ กดการ์ดไฟอย่างนี้เอาอุบุมารับไปก่อนครับ ยังไงครับ โอ้โหกด main มาเลยนะครับจะใส่ ultimate ใส่เราหรือเปล่าครับ อ้าวใส่มาทำไมครับไม่ได้ทะลุบาสนะครับ ultimate ของบาดัก โอ้โหโดนโบลี่โคเชงไปนะครับ หลบไปครับยังไงกด Rising Rush จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไปครับนึกว่าเขาจะหลบครับใจหายใจคว่ำหมด เราการเราถูกหรือเปล่าครับ โอ้โหเดาถูกเฉยเลยครับยังไงโอ้โหโดนใส่มาแล้ว เปลี่ยนโกจิต้าโฟลงมาโคเชงไปครับ บาสไปยังไงยังไงหลบซ้อนได้ครับอย่างนี้เข้าทางครับเรียบร้อยไปครับผมโกคู UL ยังไงครับ โกคูเด็กครับโกคูเด็ก ใส่ไปเลยครับแพ้ทางแล้วไงครับ กด main มาเลยครับ ใส่ ultimate ไปเลยครับ ผมว่าก็เท่อยู่เหมือนกันนะครับ ultimate โดยส่วนตัวผมก็ชอบภาค GT อยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นภาคที่จบได้สวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงครับบาดักหิวเลือดมาครับ หิวแล้วหิวอีกครับยังไงโอ้โหกด main ผมพลาดครับกดช้าไปโดน tackle ใส่ combo มาแล้วครับ อ้าวนิ่งครับนิ่งยังไงหลบได้กดกันเขียวไปครับจังหวะนี้โอ้โหโดนใส่ combo มาก่อนไม่เป็นไรครับยังมีตายเกิดยังไงโอ้โหเหลือ100,000อ้าวเขาหมดแล้วครับยังไงครับ กดบาสไปเลยครับหลบได้จังหวะนี้หลบซ้อนได้อย่างนี้ใส่ ultimate ไปเลยครับผม น่าจะตายนะครับผมคิดว่าดาวเกือบตันเลยนะครับเนี่ยจากไม่เคยมีสักดาวก็ได้มาเกือบตันครับเกลือขนาดไหนครับคิดเอาแต่ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่อยู่นะครับ มาครับ ตอนนี้เจอเป็นทีม powerful opponent นะครับ ตอนนี้เราเอา โอเมก้าเชลลอนไปเล่นบ้างดีกว่าครับ เปิดมาเราชนะทางก่อนเลยนะครับยังไงผิดจังหวะไปหรือเปล่าครับนิ่งครับใส่ combo ไปก่อนแล้วครับโอ้โหเจฟิตโคเชงวืดไปนะครับแต่เราแพ้ทางครับอยู่ไม่ได้ครับโอเมก้าเชลลอนลงมาต่อเลยครับ บาสไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหเปลี่ยนโบแจ็คก็เปลี่ยนต่อเนื่องเลยครับเนี่ย ยังไงครับ หลบไปครับโอ้โหโดนแถบดักหน้ามานะครับ กดเมนมาแบบนี้เลยโอ้โหอะไรกันครับนี่ โอ้โหไม่ทันแล้วครับปาการ์ดฟ้าไปโอ้โหโดนอเวเคนมาก่อนนะครับ แปลงร่างเลยครับโบแจ็ค การอเวเคนนี่โอ้โหแรงนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่แรงทำเป็นเล่นไป โอ้โหวืดครับยังไงอ้าวชนหมัดไปครับ ยังไงครับ โอ้โหแพ้ไปนะครับ เชนรอนเรายังไม่ได้เล่นอะไรเลยจะตายแล้วเหรอครับอย่าเพิ่งรีบตายครับโอ้โห เอาอูบูลงมารับก่อนแพ้ทางอีกอ้าวหลุด combo ไปกดกัดเขียวไปเลยครับเบ่งพลังไปครับกระเด็นไปใส่ combo เลยครับ โอ้โหตีไม่เข้าเลยนะครับเราแพ้ทางนะครับผม บาต่อครับโอ้โหไม่กลัวแล้ว Rising Rush ไปเลยครับ เจฟฟีดยังไง โอ้โหดาวคาร์ดถูกอีกนะครับ หลบได้ครับ ใส่ combo ไปนะครับเราก็แพ้ทางครับเปลี่ยนโอเมก้าเชลลอนมากดกัดฟ้าปาไปโอ้โหเอาโบลี่ลงมารับทันอีกนะครับ หลบได้ครับใส่ combo ไปต่อแล้วนะครับผมโอ้โหขี้หมดครับกด main มาเลยครับรีคีเอา ultimate ขึ้นมือมาครับปาไปหนึ่งกีครับ ใส่ ultimate ไปเลยครับผม ตายหรือเปล่าไม่น่าจะตายนะครับผมคิดว่า ยังไงครับหมุน thunder ฟ้าผ่าลงมาครับ ก็เกือบตายนะครับ กด main มาแล้วครับโบแจ็คเราแพ้ทางอีกหลบ perfect เลยครับโอ้โห สกิดครับแพ้ทางนี่สกิดชัดๆอ้าว เยี่ยมเลยครับที่เอาเจฟฟีลงมาครับเรากำลังแพ้ทางเลยนะครับเมื่อกี้กด main มาเลยครับ ใส่ ultimate ไปเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยไปนะครับหมายเลข17ลงมาครับกดกัดเขียวไปครับบาสไปหนึ่งทีบาสไปอีกครับบาสไปให้หมดมือเลยนะครับเรามีแต่บาสนะครับ กด main ไปครับ โอ้หมดแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับยังไงเปลี่ยนลงมาก็โดน combo ต่อเลยครับ ยังไงครับตอนนี้รู้สึกว่าโบแจ็คทางฝั่งนู้นนี่จะแบกเหลือเกินนะครับโอ้โหตายไหมเนี่ยไม่ได้ครับอูบูลงมารับไป กดมาอย่างนี้โอ้โหกดการ์ดเขียวมาเราบาสไปเขาทะลุบาสมาเลยนะครับ โอโดไลซิงนัดย้ำมาอีก แต่เรามีตายเกิดนะครับอูบุไม่ต้องกลัวครับมีคืนชีพนะครับผม แต่เราดันดาวการ์ดถูกนะครับ รอดไปครับเลือดเหลือหนึ่ง โอ้โหยังไง อ้าวตายเกิดใช้เรียบร้อยครับยังไงโอ้โหโดนหลบได้ โอ้โหอันนี้จะคงจะตายของจริงแล้วครับเนี่ยไม่ได้ครับเอาหมายเลข17ลงมารับไปครับ โอ้โหโดนครับโดนครับเราชนะทางครับไม่ต้องกลัวครับชิวๆครับ ใส่มาแล้วครับโบลี่ใส่มาไม่ยั้งเลยครับ ตีเราไม่ค่อยจะเข้าสักเท่าไหร่นะครับ อ้าวหมดแล้วครับหมดแล้วยังไง อ้าวผิดจังหวะอย่างนี้เราได้ใส่คอมโบไปครับ ไม่เข้าครับเชนรอนครับโอเมก้าเชนรอนลงมากดกัดเขียวไปครับยิงปิ้วไปครับหมุนแบบทอร์นาโดเลยครับอ้าวช็อตโอ้โหผมพลาด แถบไปเลยครับโอ้โหอย่างนี้โอ้โดนหลบได้เลยครับ ลืมไปนะครับว่ากดการ์ดเขียวเรามีโอกาสติดชานะครับโอ้โหแย่เลยครับ ยังไงครับโอ้โหโบลี่ลงมาอีกแล้วนะครับไม่ได้ครับเราก็ต้องเอาหมายเลข17ชนะทางลงมานะครับ ยังไงยังไงโอ้โหแถบไปแล้วโอ้โหขยันแถบจังเลยครับ โอ้โหชนมาไปครับ จะแพ้อีกหรือเปล่าครับเราต้องเอาคืนครับรอบนี้ โอ้โหแพ้เหมือนเดิมครับ โดดถีบมาครับ ใส่มาแล้วโอ้โหเวลาก็จะหมดครับเหลือ1 นาทีนิดๆนะครับ โดนกัดฟ้าใส่มาครับฟันศอกไปครับโอ้โหถ้าเราเป็นสีแพ้ทางนี่อาจจะแรงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เราชนะทางครับเลยดูเหมือนไม่ค่อยแรงครับ จังหวะนี้ไลซิ่งรัดได้ถ้าดาวการ์ดไม่ถูกก็เรียบร้อยโอ้โหเขาจะดาวอะไรแม่นขนาดนั้นครับ โดนดาวถูก2 รอบเลยนะครับยังไงแท็กเข้าไปโอ้โหยังแถบมาเลือดเหลือ1ครับ กดการ์ดฟ้าไปเลยครับระยะอย่างนี้เรียบร้อยไปครับผม ยังไงครับ1 ตัวครับเราก็เหลือ3 ตัวครับตานี้นวดนานนิดนึงนะครับ ยังไงโอ้โหตายเลยครับอูบูเรา โอเมก้าโอเมก้ายังไงครับ บาไปอีก1 ทีตายไหมโอ้โหไม่ตายอีก1 ทีครับโอ้โหถึกเหลือเกินครับเรียบร้อยไปครับเหลือ1 นาทีพอดีเลยนะครับเมื่อกี้
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับทีม GT 2021 นะครับก็เน้นเป็นตัวใหม่ๆไม่ต้องพึ่งเซนใครสักเท่าไหร่นะครับเล่นตัวใหม่ไปเลยนะครับผม สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีในการเริ่มเล่นเลยนะครับเพราะเปิดตู้ที่แจกดาวด้วยนะครับผม อย่าลืมไปเปิดกันนะครับถึงจะเกลือก็ได้ตัวเก่าหรือตัวยังไม่เก่ามากดาวเต็มๆแบบ อูบุของผมนี่แหละครับโอ้โหดาวแน่นๆเลยนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมจะจัดให้เลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ